สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 9 พฤษภาคม 2566 คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าเสรีนิยมน้ำหน่อไม้ดองก็ขออนุญาตคุณเปลวนะครับหยิบยกบทความของท่านนั้นมาอ่านให้คุณผู้ชมนั้นได้รับชมรับฟังกันนะครับ รายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับบอกว่าพรรคเพื่อไทยเขาหายไปทางไหนกันหมดเนี่ยเห็นแลนสไลด์มาดีๆแต่หัววันแต่พอใกล้เลือกตั้งทั้งอุ๊งอิ๊งเศรษฐาเหมือนม้ายาโดบหมดฤทธิ์จากแลนสไลด์เหมือนม้ากินสลอดยืนขี้ไหลข้างทางซะงั้นสู้ก้าวไกลขวัญใจรุ่นใหม่เขาไม่ได้ตอนนี้โซเชียลตีฟองแตกฟอดจนเขามองข้ามช็อตไปถึงขั้นแบ่งกระทรวงกันแล้วนายกประยุทธ์ชาวบ้านเรียกตู่ตลาดแตกเพราะไปจังหวัดไหนชาวบ้านก็แห่แหนมารุมมาตุ้มชนิดตลาดแตกส่วนพิธานอกจากโซเชียลแตกแล้วตอนนี้ตั้งแต่วันแรงงาน1 พฤษภาได้ฉายาเพิ่มเป็นก้าวไกลขวัญใจคนงานพม่าเขมรกรกฎาเขมรก็จะมีเลือกตั้งส่วนพม่าไม่รู้เมื่อไหร่ก้าวไกลน่าจะไปตั้งพรรคสาขาเตรียมไว้นะพอเขาประกาศให้มีเลือกตั้งวันไหนส่งธนาธรหรือปิยบุตรไปลงแข่งเลยแล้วระดมแรงงานพม่าเขมรกลับไปมินอ่องไล่ก็เหอะมีสะอื้นเอาเฉพาะที่บ้านเราก่อนก้าวไกลจากที่เป็นลูกไล่เพื่อไทยตอนนี้ขึ้นอันดับเป็นก้าวไกลลูกพี่เพื่อไทยไปแล้วแถมได้เปรียบทุกขุมอย่างแรกนายพิธาเป็นแคนดิเดตนายกคนเดียวเลือกตั้งปุ๊บได้สสทั้งเขตทั้งปาร์ตี้ลิสต์ชนะเป็นที่หนึ่งขึ้นเป็นนายกงัดโผครม.ที่เตรียมไว้แล้วประกาศได้เลยตรงข้ามกับเพื่อไทยถ้าแลนสไลด์ยุ่งตายหาหลายเรื่องนี่แน่ๆต้องเป่ายิงฉุบระหว่างอุ๊งอิ๊งกับเศรษฐาว่าให้ใครขึ้นเป็นนายกเศรษฐาแม้จะไม่ใช่หมาในคอก 100% แต่เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วมีหรือจะยอมง่ายๆช่วงเวลาเดียวกันพรรคก็ต้องโกลาหลเพราะพี่โทนี่เขาประกาศไว้เดือนกรกฎาจะกลับและจะเอายังไงกันสองฝักสองฝ่ายวุ่นวายภาวะผวังผมเป็นชลน่านคงบอกคนเป็นหัวตอปวดหัวว่ะในเมื่อยุ่งกันนักก็เป็นฝ่ายค้านต่ออีก4 ปีแฮปปี้กันทุกคนไปเลยเป็นไงผมเห็นด้วยยกสองมือเลยสรุปแล้วให้พิธาก้าวไกลเขาเป็นนายกตามนโยบายที่ประกาศเลือกก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมนั่นแหละประเดิมด้วยตัดงบสำนักพระราชวังยกเลิกมาตรา 112 เลิกบำเหน็จบำนาญข้าราชการที่เป็นช้างป่วยยกเลิกเกณฑ์ทหารคุมกำเนิดกองทัพไม่ต้องมีศาสนาไม่ต้องเคารพพ่อแม่ครูอาจารย์มนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันใครอยากทำอะไรทำไม่อยากทำอะไรไม่ต้องทำสุดท้ายล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ใช้ระบบประธานาธิบดีแทนประเทศไทยจากราชอาณาจักรแบ่งซอยแผ่นดินกันไปปกครองในรูปแบบสาธารณรัฐไม่ต้องบริหารไม่ต้องพัฒนาอะไรที่ให้เมื่อยตุ้มยกแผ่นดินส่วนใดส่วนหนึ่งให้สหรัฐใช้ตั้งฐานทัพแลกกับผลตอบแทนรายปีนี่คือกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมก็ไม่ว่าอะไรถ้ารุ่นใหม่รุ่นเก่าจะเอากันแบบนี้14 พฤษภาก็ออกไปเลือกกันเลยส่วนผมไม่เดือดร้อนไปเลือกพี่ตู่เบอร์ 22 จากนั้นก็จะไปนอนกระดิกเท้าอยู่อีกสัก20 ปีก็ตั้งใจว่าจะขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว ก้าวไกลนี่ไม่รู้เมาโซเชียลที่ปั่นกันเองหรือเมาโพสื่อสร้างดูเคลิ้มหนักยิ่งกว่าเมากัญชาเห็นม้านั่งตามป้ายรถเมล์เป็นเก้าอี้นายกนุ่งกางเกงในยังกลับตะเข็บทะลึ่งจะมาเปลี่ยนประเทศเพื่อไทยคงกลัวตกขบวนเอากับเขามั่งประกาศเลือกเพื่อไทยจะเปลี่ยนประเทศตามเขาไปด้วยจะเปลี่ยนไปหาเตี่ยใครไม่ทราบประเทศไทยของกูอยู่ของกูดีๆมาร่วมพันปีชี้ชักทำอหังการจะมาเปลี่ยนประเทศประกาศให้มันชัดๆไปเลยสิว่าจะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์เอาประเทศไปให้สหรัฐใช้เป็นสมรภูมิรบกับจีนแค่นี้ก็หมดเรื่องหมดราวจะมาเล่นลิ้นเล่นคำไปวันๆไปทำไมอย่างที่แถว่ามาตรา 112 ใครบอกว่าจะเลิกแค่จะแก้แหลเลยสะดือเลยจริงๆน้ำเมืองวานซืนเห็นพรรครวมไทยสร้างชาติเขาออก teaser ตัวใหม่ล่าสุดก้าวไกลบอกกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมรวมไทยสร้างชาติถามว่าอยากให้ไม่เหมือนเดิมจริงหรือชาวบ้านชาวเมืองคงดูกันแล้วเพราะไม่ทันข้ามวันปรากฏมีกระแสตอบกลับแรงมากๆความจริงรวมไทยสร้างชาติออก teaser เกี่ยวกับเรื่องเลือกตั้งมาหลายตัวผมยังนึกชมในใจแทบทุกตัวว่าคนออก concept เจ๋งจริงสั้นแต่ลึกยากแต่ง่ายดูปุ๊บ get ปั๊บอย่างตัวล่าสุดอยากให้ไม่เหมือนเดิมจริงหรือมันเป็นดราม่า symbolic ให้ทุกคนทุกรุ่นสะท้อนคิดจากตัวเองเป็นคำตอบให้ตัวเองเป็นตัวแรกในหลายๆตัวที่มีปฏิกิริยาตอบกลับทั้งด้านบวกด้านลบจากคนดูเสียงชมเสียงด่าไม่ว่าจากมุมคิดด้านเห็นด้วยหรือว่าด้านต่อต้านไม่เห็นด้วยนั่นคือความสำเร็จตามเป้าของ teaser ตัวนี้การเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่ใช่ประเด็นเป้าหมายประเด็นเป้าหมายอยู่ตรงว่าคุณจะทำยังไงให้ teaser สั้นๆนี้เข้าไปกระแทกต่อมคิดแต่ละคนได้ทะทั่งออกมาในเชิงตอบสนองให้ได้สังคมไทยเป็นสังคมคิดตามพูดตามเชื่อตามทำตามมาตลอดถ้าทำให้ต่อมคิดแตกได้แสดงว่าสังคมไทยเริ่มคิดวิเคราะห์เป็นจากคิดขาดขาดวิ่งวิ่งคิดเป็นตอนตอนก็เริ่มคิดเป็นระบบคิดเป็นกระบวนการ คิดผิดคิดถูกไม่ใช่ประเด็นแต่การยั่วให้รู้จักคิดบ่อยๆนั่นแหละจะค่อยๆเปลี่ยนสังคมที่สักแต่คิดเอานึกเอาใช้แต่อารมณ์ตอบสนองเป็นสังคมเริ่มค้นคว้าและจากค้นคว้าจะทำให้ไม่ว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่าเป็นคนรู้จักใคร่ครวญพินิจพิเคราะห์ด้วยเหตุและผลฉะนั้นใครที่จะเลือกก้าวไกลหรือเพื่อไทยที่เขาประกาศว่าเลือกเขาแล้วเขาจะเข้าไปเปลี่ยนประเทศไม่ให้เหมือนเดิมนั้นอะไรที่จะไม่เหมือนเดิมบ้าง teaser ล่าสุดของรวมไทยสร้างชาติก็ประมาณการถอดรหัสลับดาวินซีนั่นแหละวาทกรรมแห่งฝ่ายการเมืองของไทยตอนนี้เขาเปลี่ยนเรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายเผด็จการไปเป็นฝ่ายเสรีนิยมฝ่ายอนุรักษ์นิยมไปแล้วฉะนั้นผมจะเปรียบปฏิกิริยาฝ่ายเสรีนิยมหลังให้ได้ดู teaser ฝ่ายอนุรักษ์นิยมแล้วสติแตกประหนึ่งหมาขี้เรื้อนถูกสาดด้วยน้ำหน่อไม้ดองแสบร้องลั่นขนาดนั้นเลยนี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับชมได้รับฟังกันแล้วรู้สึกอย่างไรเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณเปลวสีเงินเขียนหรือไม่สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับแต่ว่าการคอมเมนต์นั้นใช้วาจาที่สุภาพเพราะบ่งบอกถึงคนที่คอมเมนต์คนที่แสดงความคิดเห็นนั้นเนี่ยครับว่ามีสติปัญญาประมาณไหนและได้ผ่านการอบรมสั่งสอนมาอย่างไรบางคนนั้นเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดโดยใช้วาจาที่หยาบคายนั่นก็คือส่งผลให้เห็นชัดเจนว่าที่บ้านนั้นสั่งสอนมาเป็นอย่างไรหรือว่าที่บ้านนั้นอบรมมาอย่างไรแล้วมาอยู่ในสังคมโดยรวมนั้นทำตัวเป็นอย่างไรนั่นแหละครับนั่นคือคุณภาพของคนที่บ่งบอกได้ชัดเจนจากอุปนิสัยจากการเขียนจากการพูดและจากการสื่อสารครับ